ร้อยเรื่องไทยแลนด์ การแข่งขันและแสดงตำนานว่าวพระร่วงพระลือ เป็นหนึ่งในประเพณีที่สำคัญของชาวบ้านคุกพัฒนา ตำบลสารจิต อำเภอศรีสัชนาลัย ชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่า ที่นี่ในอดีตเคยเป็นสถานที่ที่พระร่วงมาเล่นว่าว และได้พบรักกับหญิงสาวชาวบ้านที่มีชื่อว่านางคำ โดยในแต่ละปีจะมีผู้คนจำนวนมากมาร่วมรับชมการประกวดประดิษฐ์ และแข่งว่าวพระร่วงพระลือ นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับว่าวพระร่วง และจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปจากหมู่บ้านในตำบลสารจิต ให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อกลับไปเป็นของฝากติดไม้ติดมืออีกด้วย และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์